หนึ่งสองสาม
I am เบน
อ่ะตบมืออ่ะอ่ะเอ
I am ข้าวขวัญ
เออ่ะ I am อะไร
เสียงความ I am เจ๊จ้า
อ่ะโอเคอันนี้แน่แน่แน่เร็ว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 ตัวใหม่
I am กัปตัน
อ่ะตบมือเนี่ยต้องต้องแนะนำตัวแบบเสียงดังกล้าหาญแบบสถาพรนี่แหละอ่ะมาเร็วคนอื่นเร็วมาพูด I am ข้าวปั้น
I am ข้าวปั้น
กู
I am เจ้าสาว
กู
I am โบนัส
โอ้
I am บา
โอ้กู
I am มายากิ I am ยูโร
ทำไมเบาล่ะ
I am นีน่า
I'm นีโน่
I am เก้า
I'm ต้อม
I am จิตเนีย I am วันนิสา I am เกศพร.